สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ห่างหายไปนานครับกับการลงคลิปครับ วันนี้เรื่องงามยามดีครับ วันนี้เราจะพาไปวัดกาหลงครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรสาครครับ อยู่ตรงจะถึงตลาดมหาชัยแล้วครับ วัดกาหลงจะเลยไปอีกหน่อยนะครับ อยู่ตรงแถวแถวเกือบเกือบแม่กลองครับ ไปครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามรับชมนะครับ ขออนุญาตขับรถสักครู่ครับเอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงทางเข้าแล้วนะครับผม
เลี้ยวซ้ายไปยังทางหลวงชนบทสมุทรสาคร สองศูนย์สองแปด แล้วเลี้ยวซ้าย
เราต้องมาเลี้ยวซ้ายครับ จะมีเขียนว่าป้าย ป้ายว่าเขียนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ สมุทรสาคร เลี้ยวแล้วเราก็ต้องกลับรถนะครับ
Okay.
นี่กลับรถมา แล้วก็จะมีซอยทางขวามือนะครับ ป้ายเขียนไว้ว่าวัดกาหลงนะครับ เราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนี่ป้ายเขียนไว้นะครับ วัดกาหลง ป้ายใหญ่ๆเลย เราเลี้ยวเข้าไปเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปถึงวัดแล้วเดี๋ยวไปชมกันนะครับผม
A few moments later.
นี่ครับถึงแล้วครับ วัดกาหลงครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับ คนอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ ต้องรอดูครับ วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถครับ แล้วเราเข้าไปดูข้างในครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อะไรครับ นี่ครับ วัดกาหลงนะฮะ จอดรถเรียบร้อยนะครับ จอดรถเรียบร้อยแล้วทางด้านนี้จะเป็นที่มีวัตถุมงคลนะครับ มีวัตถุมงคลมีที่ทำบุญนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อสดองค์ใหญ่นะครับ เสร็จแล้ว นี่นะครับ หลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงนะครับ นี่จะเป็นวัตถุมงคลนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันดีกว่านะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันครับ ทางด้านนู้นครับ นี่ครับทางด้านนี้จะเป็นที่ไหว้หลวงพ่อนะครับ ขออนุญาตไหว้พระสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปชมในโบสถ์กันครับ อะไรครับพอเราไหว้ เสร็จแล้วทางด้านหลังจะเป็น รูปเหมือนนะครับของหลวงพ่อสุดนะครับองค์ใหญ่นะครับ คู่กับเสือเลยนะครับ องค์ใหญ่มากครับสวยมากครับ นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อนะครับ ทางด้านหลังนะครับจะเป็นโบสถ์นะครับ ทางด้านนู้นนะครับนู้นทางด้านนู้น เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับผม ไป อะไรครับพอเดินมาทางด้านหลังนะครับ จะเป็น โบสถ์นะครับ เราเข้าไปชมข้างในกันนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะฮะ ข้างในก็จะ ตั้งหลวงพ่อสุดไว้นะครับ ทางด้านหน้าก็จะมีเสือนะครับ หน้าโบสถ์ อันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ อัฐิของหลวงพ่อสุดนะครับ อยู่ทางด้านบนนะครับอยู่ทางด้านบนศาลานี้นะครับ เป็นอัฐินะครับที่ ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับของหลวงพ่อสุดนะครับ นี่ ทางด้านบนนี้นะครับ เนี่ยครับจะเป็น ที่บรรจุอัฐินะครับหรือไม่ก็กระดูกของหลวงพ่อสุดนะครับ นี่นะครับ อะไรครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ที่วัดกาหลงหลวงพ่อสุดนะครับ อยู่ สมุทรสาครนะครับ วัดก็ไม่ถึงกับใหญ่มาก แต่ก็จะมีหลวงพ่อสุดนะครับ ที่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังอยู่ที่วัดกาหลงนี้ ทำให้วัดนี้ดู ดังครับ แล้วก็มีชื่อเสียง อะไรครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดให้ข้อมูลอะไรไม่ชัดเจนก็ขออภัยด้วยนะครับผม เอาละครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะไปไหนอะไรยังไงก็จะพยายาม เอามาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ